สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็ Cryptonews Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับคริปโตแล้วก็นักลงทุนหลายๆท่านนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในวงการคริปโตเนี่ยที่ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับผม อย่างในช่วงต้นปีเนี่ย ราคาของบิตคอยน์หนึ่งเหรียญเนี่ย ตกไปอยู่ที่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะครับแน่นอนว่ามีหลายคนที่ทั้งได้กำไรทั้งขาดทุนจากตลาดคริปโตไม่ว่าจะเป็น เหรียญหลักหรือพวกเหรียญรองต่างๆนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นปกติของตลาด แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นตลาดในช่วงขาขึ้นของคริปโต ทีนี้เนี่ยเราก็ จะมาพูดถึงกันในปีหน้านะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในช่วงสำคัญของ บิตคอยน์ แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะครับ เพราะว่ามันจะมี หลายๆเหตุการณ์ที่ต้องเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ ใหญ่ๆเลยที่แน่นอนว่าจะมีผลต่อ บิตคอยน์ และตลาดคริปโตนะครับวันนี้เนี่ยผมจะ พามาดูคร่าวๆว่า สำหรับปีหน้าเนี่ย มันจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างสำหรับตลาดคริปโตในประเด็นแรกนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยแน่นอนว่า ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Bitcoin Halving นะครับผมจริงๆเนี่ยผมก็ทำทำวิดีโอไว้ละเป็นวิดีโอแยกเลยเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin Halving แต่ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่ง ในช่วงปีหน้านะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ราวๆช่วงเดือนเมษา Bitcoin เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า Halving นะครับผมซึ่ง Bitcoin Halving เนี่ย จะเกิดขึ้นทุกๆสี่ปีมันเป็น source code ต้นตำรับที่คนคิดค้น Bitcoin เนี่ย ตั้งไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ Bitcoin เนี่ยเกิดภาวะเฟ้อนะครับจากการที่เหรียญมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยปกติเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า proof of work นะครับ proof of work เนี่ยคือ ในการหาเหรียญใหม่เนี่ยมันสามารถนำเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องขุดเฉพาะทางเนี่ย ไปขุดออกมาได้นั่นก็เท่ากับว่า supply เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยคนทำ Bitcoin คนคิดค้น Bitcoin เนี่ยเขาก็ คิดกลไกที่จะ ทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยไม่เฟ้อโดยขั้นแรกเนี่ยเขาก็จะกำหนด supply ของ Bitcoin ให้มีจำกัดและขั้นตอนที่สองก็คือการลดรางวัลในการขุดเนี่ย ลงครึ่งหนึ่งทุกๆสี่ปีไอการลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยแหละครับที่เรียกว่า Bitcoin Halving ซึ่งการลดลงของ รางวัลในการขุด Bitcoin เนี่ยก็จะมีผลต่อจำนวน supply ที่เข้าสู่ระบบของ Bitcoin แน่นอนว่าพอมันขุดได้ยากขึ้นเนี่ยรางวัลมันน้อยลงมันก็จะส่งผลให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นไปด้วยและอย่างที่ผมบอกไปว่าพอถ้า Bitcoin เนี่ยราคาสูง ก็จะทำให้คริปโตตัวอื่นเนี่ย ราคาสูงขึ้นไปด้วยและแน่นอนว่าพอถึงในช่วง halving เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของกระแส แล้วก็มีเรื่องของกลไกทางการตลาดที่จะทำให้ ตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่าตลาดกระทิงหรือ Bull Market นะครับผม ซึ่งเป็นตลาดช่วงขาขึ้น ในเรื่องของ Bitcoin Halving เนี่ยก็โดยหลักๆก็จะเป็น ประมาณนี้ โดยปกติมันเกิดขึ้นทุกๆสี่ปีอยู่แล้ว และทุกครั้งที่มันเกิดการ halving ของ Bitcoin เนี่ย ก็จะทำให้ราคาของ Bitcoin สูงขึ้น ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ มีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับ เขาก็ให้ความสนใจว่า สำหรับการ halving รอบนี้มันจะส่งผลต่อ Bitcoin มากน้อยขนาดไหน เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งตลาดคริปโตแล้วก็ Bitcoin เองเนี่ยอยู่ใน ช่วงที่เป็นขาลงหนักมากๆ อันเนื่องมาจากหลายเหตุการณ์นะครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ เรื่องของสงครามในหลายๆพื้นที่นะครับผมก็ทำให้ความเชื่อมั่นในในสินทรัพย์อย่าง Bitcoin เนี่ย ค่อนข้างจะสั่นคลอน เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามัน ในการ halving รอบนี้เนี่ยจะทำให้ Bitcoin ราคาขึ้นอีกหรือเปล่า แต่อย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือแม้จะยังไม่เข้าช่วงของ Bitcoin halving เนี่ย เราก็สังเกตว่าช่วงนี้ตลาดคริปโตเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่แยก ตลาดหุ้นกับตลาดคริปโตออกจากกันอย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีหลายครั้งที่ ทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยขึ้นลงพร้อมกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นถึงจุดต่างของมันอย่างชัดเจน นี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับของปีหน้าที่เราจะคาดหวังได้ เรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องที่ ใหญ่ไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของการที่ Bitcoin เนี่ยจะเข้าสู่ Exchange Trade Fund นะครับผม ไอตัว Exchange Trade Fund เนี่ยก็เหมือนกัน <laughs> ผมได้ทำวิดีโอไปละอันนึง แต่ก็จะมาพูดสรุปย่อๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง การที่ Bitcoin เนี่ยจะเข้าสู่ Exchange Trade Fund เนี่ยมันเริ่มมาจากการที่บริษัท BlackRock นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับพวกสินทรัพย์คริปโตต่างๆเนี่ย เขาได้ยื่น ต่อกลตหรือว่า เอส อี ซี ของสหรัฐอเมริกานะครับ ให้ Bitcoin เนี่ยกลายเป็น Exchange Trade Fund ให้สามารถเข้า Exchange Trade Fund ได้ Exchange Trade Fund เนี่ยมันเป็นเหมือนกองทุนรวม ที่สามารถซื้อพวกสินทรัพย์อะหลายอย่างได้ในที่เดียว การที่ Bitcoin จะเข้าสู่ Exchange Trade Fund เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย แรกๆเลยก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่พูดถึงกันมากที่สุดในนั่นก็คือเรื่องของการที่ จะทำให้ Bitcoin เนี่ยถูกกำกับและดูแลโดย เอส อี ซี ของสหรัฐ มันเนื่องมาจากการที่สามารถเข้าสู่กองทุนรวมได้เนี่ย มันจะต้องมีการกำกับและดูแลเป็นปกติ ก็มีหลายคนมองว่าเออมันควรจะถูกกำกับและดูแลสักที นั่นก็เป็นที่มาของการที่มีคนพยายามเอา Bitcoin เนี่ยเข้าสู่ Exchange Trade Fund และตรงนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่า ปีหน้าจะเป็นปีที่ Bitcoin เนี่ยจะเข้าสู่ Exchange Trade Fund โดยสมบูรณ์และก็เป็นทางการ ก็เท่ากับว่า Bitcoin เนี่ยจะกลายเป็น สินทรัพย์ที่ถูก recognize ได้โดย รัฐบาลสหรัฐนะครับ ซึ่งก็ก็ถือว่า จะทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆ หลังจากที่เรามองข้อเสียของมันไปแล้วเนี่ย เรามาดูว่าถ้าสมมุติว่ามันเข้า Exchange Trade Fund จริงๆเนี่ยมันจะมีข้อดียังไงบ้าง แน่นอนเลยก็คือพอมันเข้าสู่ ระบบ ที่เป็นกองทุนรวมแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เข้าถึงนักลงทุน mainstream ได้มากขึ้น และแน่นอนว่าพอมันเข้าถึงคนได้มากขึ้นเนี่ยจำนวนการไหลของ Bitcoin เนี่ยมันก็จะสูงขึ้น แล้วก็มีคนถือ Bitcoin เยอะขึ้น นั่นก็จะทำให้แน่นอนว่าทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นแน่นอน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเข้าอยู่ในการกำกับดูแลเนี่ยก็ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นข้อเสียซะทั้งหมด มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการที่มีกลุ่มคนที่คอยดูแลมันจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นมาหลายรอบเนี่ยก็มันก็จะมี หลายประเด็นที่ บางทีเราก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะมีคนควบคุมสักทีพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็ ก็จะจะต้องกลับไปพูดถึงเรื่องของ อ่า Binance นิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ย Binance เองก็ อยู่ในช่วงที่กำลังมีปัญหา แล้วตรงนี้เนี่ยพอ Bitcoin เข้าสู่ Exchange Trade Fund จริงๆเนี่ยก็แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ประเด็นที่สาม ก็คือเรื่องของความชัดเจนของคริปโตต่อระบบการเงินและเศรษฐกิจของโลกนะครับ ซึ่งอย่างที่ผ่านมาเนี่ยในในวงการการเงินเนี่ยก็จะมองว่าไม่ว่าจะเป็นคริปโตหรือบิตคอยน์เนี่ยก็จะเป็น เป็นอะไรที่มันฉาบฉวยอะครับเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้เป็นสินทรัพย์จริงๆ แต่พอผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยผ่านมา ห้าหก ปี เราก็จะเห็นว่า แนวคิดตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มันมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามัน อยู่มาได้นานมากขนาดนี้ แล้วก็มูลค่าของมันก็มีขึ้นลงตามกลไก หลายคนก็เริ่มมอง Bitcoin แล้วก็คริปโตโดยรวมเนี่ยต่างออกไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความชัดเจนเนี่ยพอมันเข้าสู่ไม่ว่าจะเป็น Exchange Trade Fund หรือว่าการที่ระบบเศรษฐกิจและการเงินเนี่ย recognize มันได้มากขึ้น ก็จะทำให้มันเป็นสินทรัพย์ที่ถูกถูกมองโดยสากลว่า มันเป็นอะไรที่เป็นสินทรัพย์ปกติ มากกว่าที่จะเป็นอะไรที่มัน มันฉาบฉวยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องของความชัดเจนของมันต่อต่อระบบการเงินเนี่ย ก็แน่นอนว่ามันจะมีผลต่อราคาแล้วก็ความมั่นคงของมันด้วย อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจสำหรับทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้านั่นก็คือเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงของปีก่อนสองปีก่อนเนี่ย ต้องเรียกว่าได้รับความสนใจ เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเทรด เอ็น เอฟ ที หลายตัวเนี่ยด้วยราคาที่โคตรจะบ้าบอนะครับ แล้วก็มี พวกไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น ดารานักร้องหลายคนที่ทยอยกันซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นรูปลิงนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดการตื่นตัวต่อ เอ็น เอฟ ที นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเกิดภาวะเฟ้อ เกิดการที่ มูลค่าของมันเนี่ยสูงเกินจริง ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมาในถึงช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่ซบเซามากๆ นั่นก็ทำให้ความนิยมของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยตกไปด้วย แต่ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยตลาดคริปโตเริ่มฟื้นกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีเนี่ยแต่ เอ็น เอฟ ที เองก็ยังไม่ฟื้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็จะมอง เอ็น เอฟ ที เป็นเหมือนกับพวกของสะสมซะมากกว่า ซึ่งซึ่งในในในแนวคิดผมเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก อย่างมากก็คือเป็นเหมือนกับพวกงานศิลปะใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นขาลง ก็อาจจะพูดได้ยากว่าสำหรับปีหน้านั้นจะเป็นยังไง แต่ ผมว่าในปีหน้าเนี่ย เอ็น เอฟ ที อาจจะอาจจะเข้าร่องเข้ารอยมากกว่านี้ หมายถึงว่าได้กลายไปเป็นอะไรที่มันควรเป็นมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือไม่ว่ามันจะเป็นการอ่าเป็นแพลตฟอร์มที่ไว้สำหรับขายงานศิลปะ หรือว่าอ่าไว้ใช้เป็นพวกไอเทมในเกม เอ็น เอฟ ที ต่างๆ จริงๆเนี่ยก็สำหรับในปีหน้าเนี่ยก็ยังยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ที่จะเกิดขึ้นในในวงการคริปโต แต่ณตอนนี้เนี่ยในช่วงสิ้นปีเราก็จะเห็นว่าแบบเออเป็นช่วงที่คนเริ่มตื่นเต้นกันอีกรอบนึง โดยเฉพาะในเรื่องของราคาใช่ไหมครับ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะถึงในช่วงของ Bitcoin Halving ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาขึ้นไปอีก ก็จะทำให้ตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยคึกคักขึ้นไปอีกนะครับ ตอนท้ายเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของ Exchange Trade Fund นะครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบเหรียญตามกระแสเนี่ยผมมี เหรียญมาแนะนำสองอันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญ Bitcoin อี ที เอฟ หรือว่า Bitcoin Exchange Trade Fund เป็นเหรียญที่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เกี่ยวกับ Bitcoin โดยตรงนะครับ มันก็จะเป็นเหรียญที่ทำตามกระแส Exchange Trade Fund นะครับผม แล้วก็เหรียญที่สองเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น อี ที เอช อี ที เอฟ นะครับ หรือว่า Ethereum Exchange Trade Fund ตอนนี้ก็มีแนวคิดคล้ายๆกันนะครับผม แต่สำหรับ Bitcoin Exchange Trade Fund เนี่ย เหรียญนี้มี Pre-sale แต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยไม่มี Pre-sale ก็คือสามารถเข้าไปซื้อได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญนี้ต่อในวิดีโอหน้า เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีแนวคิดค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่ก็คือ เหรียญนี้เนี่ยจะไม่เปิด Pre-sale นะครับ แล้วก็จะมีกลไกในการเผาเหรียญที่ที่น่าสนใจ แล้วผมจะมาพูดถึงในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมกับ Crypto News Thailand ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม